สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับ กับผมนะครับ นัทนะครับ ก็วันนี้เช่นเคยครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับ ผมก็มีทริคและก็เทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับ Adobe Photoshop CS6 มานะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำวิธีการที่ นำรูปภาพ มาใส่บนภาชนะนะครับนำลวดลายมาใส่บนแก้วน้ำหรืออะไรต่างๆนานานะครับ โดยที่เราหารูปภาพมารูปหนึ่งเอ๊ะแล้วเราจะนำมา ใส่บนแก้วน้ำเพื่อสร้างลวดลายบนแก้วน้ำได้ยังไงครับ ไม่ยากครับ ก็แค่แปะมันลงไปครับ นี่ครับตัวอย่างนะครับ ก็ อย่างนี้ฮะ นี่ฮะ ผมมีรูปภาพรูปเนี้ย เอ๊ะถามว่าถ้าเกิดผมมีแก้วน้ำอยู่ใบหนึ่งเนี่ย ผมอยากจะ เอาภาพมาใส่เนี่ย ให้มันเป็นลวดลายบนแก้วน้ำเนี่ยใส่ยังไงนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีนี้นะฮะ นะครับผม ง่ายๆครับ ไม่ยาก เริ่มกันเลยครับ <coughs> อย่างแรกครับ เราหารูปภาพก่อน นะฮะ ก็ ขออภัยครับ ผมเปิดโปรแกรม Photoshop ก่อนแล้วกัน นี่ฮะ สักครู่ครับ เครื่องช้าครับช่วงนี้ เอาละครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาหารูปภาพนะครับ ผมอยากจะ ใส่บนแก้วน้ำแล้วกัน เมื่อกี้ก็บอกน้ำใส่แล้ว มันซ้ำคนอื่นนะครับ ผมก็เซิร์ชหารูปแก้วน้ำแล้วกัน แก้วน้ำนะฮะ ค้นรูป เอาแก้วแบบไหนดีอะ ไม่สวยเลย เอาเป็นแก้วกาแฟแล้วกันดีกว่า แก้วกาแฟ นี่ เพียบเลย ก็เอารูปไหนดี เอารูปนี้ดีกว่า ว้าวๆดีนะ ไม่ใช่แก้วกาแฟหรอก มันเป็นแก้วอะไรก็ไม่รู้ นะฮะ ก็ เริ่มเลยครับ เดี๋ยวดูก่อนหารูปไหนสวยกว่า <coughs> มันติดเครดิตคนอื่นด้วย แต่ไม่เป็นไร ถือว่าผมขอยืมภาพเพื่อมาเป็นการศึกษาแล้วกันครับ ก็ให้เครดิตเข้าไป นะครับ ก็เอารูปนี้แล้วกัน นะครับ รูปนี้ดีกว่า <laughs> โอเคครับ ผมก็คลิกขวา copy image นะครับ แล้วก็มา สร้างไฟล์ใหม่ แล้วก็ใส่บนนี้ นะฮะ นะครับ แก้วน้ำด้านนี้มันไม่เท่นะครับ ผมก็อยากจะกลับด้านมันอีกด้านหนึ่งนะฮะ ก็ไปที่ edit transform แล้วก็ flip flip คือกลับด้านนะครับ flip horizontal คือกลับด้านแนวนอน ถ้า flip vertical จะกลับในแนวตั้ง ผมอยากกลับซ้ายไปขวาก็กลับแนวนอนนะครับ ก็คลิกตรงนี้ flip horizontal ครับ <coughs> ครับขอโทษทีครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายนะฮะ กลับด้านได้แล้วนะฮะ ทีนี้เนี่ยผมจะหารูปภาพเพื่อมาวางเพื่อเป็นลวดลายในแก้วนี้นะครับ พร้อมกับตกแต่งให้เรียบร้อย นะครับ เอาภาพลายอะไรดี ช่วงนี้อะไรกำลังดังครับ อ๋อ เดวิด มอยส์ มอย <laughs> กำลังดัง กลุ่มเพื่อนมอยส์ นี่ครับ นี่ครับกลุ่มเพื่อนมอยส์ แก้วลายการคัดค้านเดวิดมอยส์ออกจากตำแหน่งนะฮะเอาเป็นลายนี้ก็ได้ครับหรือจะเป็นลายกลุ่มเพื่อนมอยส์ก็ได้ นะครับ ดูฮะว่าอันไหนจะมาแปะแล้วสวยกว่า อันนี้ก็ได้นะฮะอันนี้ก็ได้เดี๋ยวลองดูอันเล็กก่อนว่าแปะแล้วมันจะสวยไหม นะครับพอได้ตรงนี้มาปุ๊บสร้าง layer ใหม่ขึ้นมาอันนึง เลยครับสร้างแล้วก็วางรูปเมื่อกี้เลย นี่ วายภาพมันเล็กไป เดี๋ยวนะครับขอเช็คก่อน โอ้ขี้เหร่ครับไม่เอา อันนี้แล้วกัน ขอเป็นรูปนี้ คัดค้านการปลดเดวิดมอยส์ออกจากตำแหน่ง <laughs> นะฮะกระแสกำลังแรงครับขอตามกระแสนิดนึง นะครับ นี่ฮะนี่ฮะกำลังดีเลยครับภาพแหม มันมีกรอบด้วยอ่ะ เดี๋ยวผม ขอเอากรอบออกก่อนนะ นี่ครับขอ crop เอากรอบมาทิ้งก่อน นี่นะฮะถ้าเกิดอยากจะตัดอะไรทิ้งในรูปครับก็ใช้คำสั่ง crop ครับ นี่ครับ นี่ฮะ นี่ฮะ crop enter ป้าง ไปยังไม่สุดครับ อีกนิดนึง โอเค นี่ฮะกรอบหายไปแล้วนะฮะหลังจากนั้นก็กด Ctrl A แล้วก็ Copy นะครับ Ctrl C แล้วก็มาวางนี้ครับนี่ ทีนี้ครับคือขั้นตอนสำคัญนะครับที่จะนำภาพ คัดค้านการปลดเดวิดมอยส์ออกจากตำแหน่งเนี่ย <coughs> มาไว้ในลายแก้วน้ำนะครับคำสั่งนี้ครับไม่ยากเลยไปที่คลิกที่ layer ของที่เราจะสร้างนะครับที่เรา layer เดวิดมอยส์เนี่ย ฮะ ผมเปลี่ยนชื่อก่อนเดวิดมอยส์นะครับ อันนี้ก็เป็น layer แก้วน้ำนะไม่มีอะไรมาก นะครับ อือฮึ ฮะ แล้วก็ อะไรเนี่ยโอ้ ขออภัยครับกดผิด แล้วก็มาที่ layer ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ layer เดวิดมอยส์นะครับขออภัยที่ทำให้เสียเวลา แล้วก็มาคลิกที่ ดูดีนะครับ edit ครับ จำไว้ครับเวลาเราจะทำอะไรกับรูปภาพนะครับ เราต้องมา เวลาเราจะย่อขยายรูปภาพเวลาเราจะดัดแปลงรูปภาพเกี่ยวกับไซส์เกี่ยวกับขนาดหรือสัดส่วนรูปภาพเนี่ยให้มาที่คำว่า transform เสมอนะครับ edit transform เสมอนะครับ Transform Transformer การเปลี่ยนแปลงนี่ฮะ มาที่ Edit Transform นะครับ และ เข้ามาที่โหมดที่เรียกว่า Warp นะครับ Edit Transform และก็ Warp นะครับ คลิกเข้าไปปึ้ง ภาพจะเกิดเป็นอย่างนี้ขึ้นมานะฮะ หลังจากนั้นครับ เราสามเห็นสังเกตจุดนะครับ ทั้งหมดเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 จุดทั้งหมดนะฮะ เราสามารถ ดัดมันได้นะครับ คลิกที่จุดหรือว่าคลิกที่รูปภาพก็ได้ คลิกที่ขอบก็ได้ สามารถดัดมันได้เลยครับ อย่างแรกเลยครับ ผมดัดก่อนเลยวืบจากที่จุดนี้ ดัดเข้ามาบนแก้วบนสุดนี้ เห็นไหมฮะ ดัดขึ้นมาฮะ นี่ฮะ ดัดเลย จุดนี้ ดัดลงมาฮะ ให้มัน โค้งพอดีฮะ นี่ครับ ควบคุมส่วนโค้งจะเป็นจุดที่เป็นลูกศรเข้ามานะครับ สังเกตครับ เวลาใช้เครื่องมือ Pen Tool ก็จะมีอย่างนี้เช่นกัน ดัดโค้งๆนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ ผมจะทำเฉพาะลายข้างนอกนะครับ ลายข้างในไม่ทำครับ แค่มา แนะนำวิธีนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงนี้ฮะ ผมก็เอาให้มันเข้าตรงสัดส่วนโค้งพอดี เห็นไหมฮะ คลิกไป งานพวกนี้ต้องประณีตนิดหนึ่งนะครับ ถ้าไม่ประณีตแล้วเนี่ย งานจะออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่วิธีนี้ก็เป็นวิธีหยาบๆวิธีหนึ่ง ซึ่ง มาใช้ในการแก้ขัดได้นะครับ เวลาเราจะทำ demo หรือว่าตัวอย่าง อะไรให้คนอื่นดูนะครับ ว่าเอ้ยเราอยากได้แก้วแบบนี้นะ อยากได้รูปแบบนี้นะ เราก็ทำเป็นตัวนี้เป็น demo ได้นะครับ ไม่เสียหายอะไร นะฮะ ก็ดัดไปเรื่อยครับนี่ฮะ สังเกตดูว่าผมก็ เริ่มขี้เกียจเหมือนกันฮะ นะพวกนี้ต้องใช้ความใจเย็นนะฮะ ใจร้อนไม่ได้ฮะ ใจร้อนปุ๊บ <coughs> มันจะ ไม่ดีอ่ะ ไม่รู้จะพูดยังไงนะ แล้วก็ดัดลงมาให้ถึงตูดเลยครับ ถึงก้นแก้วเลยฮะ ดัดลงไป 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 จากตรงนี้ดัดก็ได้ครับ ดัดให้ทั่วครับ ดัดไม่เหอะ ดัดไป มันไม่เป็นไร มันไม่ว่าหรอก ดัดไปเถอะ นะ แล้วก็ตรงนี้ก็โค้งเข้ามานิดนึง ให้มันรับกับตรงลายตรงนี้นิดนึง นะครับ ให้มันรับกับสัดส่วนตรงนี้นิดนึง นะครับ ตรงนี้ด้วย อึ๊บ นิดนึงนะฮะ นี่ก็ไม่น่ามีปัญหาแล้วตรงนี้ นี่ฮะ แค่นี้เนี่ยก็ได้ขั้นตอนง่ายๆแล้ว เป็นรูปแก้วแล้วเห็นไหมฮะ สังเกตดูนะครับ ถ้าเป็นแก้วอย่างนี้มันก็ไม่เท่นะ ผมก็อยากได้ข้างนอกให้เป็นสีแดงนะฮะ ก็ เสร็จแล้วเนี่ย enter นะ ทีหนึ่งปึ้ง เห็นไหมเราจะได้รูปเดวิดมอยส์ละ ถ้าไม่ชอบอีก ก็ถ้ายัง เอ้ย ไม่สวยว่ะ ดัดใหม่ edit transform เช่นเดิมครับ warp text ครับ warp เฉยๆไม่ใช่ warp text warp นี่แหละ เอาให้มันเนียนๆนิดนึงนะฮะ enter นะ เห็นไหม ตรงไหนที่มันขาดมันเกินแล้วก็ตัดแต่งนะครับ ตัดแต่งไว้เรื่อยนะฮะ เดี๋ยวมันก็ได้เองนะครับ ก็ลองดูฮะ นี่ฮะนิดนึงนะฮะที่มันขาดที่มันเกินก็ตัดแต่งไป นะครับ ไม่ยากครับไม่ยากครับใช้ความใจเย็นนะครับงานพวกนี้มันต้อง นิดนึงนะครับ ขอโทษครับมันไม่เนียนอ่ะ ก็มีตรงนี้นิดนึง ขอให้มันใหญ่กว่านิดนึง นะ นี่เลยแล้วทีนี้เนี่ยอย่างนี้มันก็ตลกนะฮะไม่มีอะไร เราก็ ใส่อะไรดีใส่เดี๋ยวขออีกทีนึง ทีนี้เนี่ยตรงนี้เป็นแดงแล้วเราก็อยากจะให้ตรงนี้แดงบ้างทำไงถามว่าเทสีได้ไหมได้ถ้าเกิดเทสีก็ต้อง เลือกสีที่เป็น สีเดียวกันเนาะให้เลือก เป็นตรงนี้ครับ สีตรงนี้ตรง foreground color แล้วเอาอันนี้ไปจิ้มให้เป็นสีเดียวจิ้มตรงนี้มันก็เป็นสีนี้โอเค แล้วเท งี้ไม่ได้เห็นไหมสังเกตดูว่ามันจะแดงทั้งหมดกดย้อนกลับไป เราต้องสร้างวิธีการที่จะเทตรงนี้ได้เนี่ย เราต้องสร้าง selection ตรงนี้ก่อน นะฮะ เพื่อที่จะสามารถเทสีได้ เฉพาะส่วนได้วิธีสร้าง selection ตามแบบโค้งๆทำไงนี่ครับสไตล์ผมครับใช้เครื่องมือ Pen Tool ครับคลิกนี่ครับ คลิกขวาแล้วก็เลือก Pen Tool บนนะครับ ไปที่ส่วนโค้งเพื่อดัดมันนะฮะตามเส้นพวกนี้ทั้งหมด นะฮะ เดี๋ยวนะแล้วอึ๊บ นี่ครับจุดเริ่มต้นจุดที่2คลิกค้างไว้แล้วก็ดัดครับดัดให้มันใกล้ๆกันไม่ต้องตรงมากให้มันใกล้ๆกันก็พอนะฮะแล้วมันจะเกิด2เส้นนี้กด alternate ค้างไว้ตึ๊ก แล้วก็ค้างไว้นะเราเอาเมาส์ไปชี้เนี่ยตรงจุดกลางนี้มันจะเห็นเป็นเครื่องหมายเหมือนลูกศรนะฮะกดแล้วค่อยกดคลิก alternate ค้างไว้กดคลิกนะครับปึ้ง มันก็จะหายไปตัดไป ต่อครับดัดต่อจากเส้นเดิม alternate ค้างคลิกครับตัดไป ต่อจากเส้นเดิม alternate ค้างครับคลิกครับตัดไป นะครับ เส้นเดิมครับ alternate ค้างครับ คลิกครับตัดไปค่อยๆทำตรงส่วนโค้งนะครับทีละโค้ง alternate ค้างครับคลิกครับตัดไป และ ยังไม่สุดท้ายนะครับ alternate ค้างครับ ดัดครับให้ใกล้เคียงครับ อย่างนิดนึง คลิกค้างครับ alternate ค้างครับแล้วก็คลิกตัดไปสุดท้ายมันจบที่นี่ครับวันนี้ไม่ต้อง alternate ค้างสังเกตดู pointer จะเป็นตัว O ตรงวงกลมนะฮะคลิกปึ้งเลย ป้าบจะเข้าไปอยู่นี่แล้ว นะฮะ หลังจากนี้เนี่ยเราก็เลือกคลิกขวาก็ได้ make selection ก็ได้ make selection แล้วก็กดโอเค นะครับหรือจะกดตรงนี้ก็ได้แทนนะครับ ตรงนี้ปุ๊บ นะครับแล้วเราก็ คลิกที่ <coughs> ผมขอสร้าง layer ใหม่เพื่อเทสีเฉพาะส่วนนี้ก่อนนะครับ ต้องสร้างก่อนสีปึ้ง นะฮะ แล้วก็คลิกที่เครื่องหมายเทสีนะครับ เลือกสีเป็นสีนี้ แล้วก็เทป้ามเข้าไป เห็นไหมครับ แต่สังเกตดูนะฮะว่าสีขาวมันจะหายไป นะครับ ก็ไม่ยากครับ ไม่ยากไม่ยาก นี่ครับ ให้เราไปที่ ตรงนี้ ว้าย แย่เลย อ๋อ ถูกแล้ว ถูกแล้ว <laughs> ขออภัยทุกท่าน สีมันเหลื่อม ได้ละ ไอ้เหลื่อมๆมันช่างหัวมันนะครับ แล้วแต่ทุกท่าน เลื่อนมาให้มันปิดหายก็ได้ นะฮะ นะฮะ นิดนึงนะโทษที ผมรีบไปหน่อยเมื่อกี้ ขออภัยด้วย นะฮะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนี้เนี่ย เราก็ได้แล้ว ทีนี้เนี่ย เราจะทำไงให้มันเกิดสีขาวนี้ แล้วก็เทสีเช่นเคยโดยการสร้าง selection ตรงนี้ อ้าว แต่ถามว่าไอ้วงกลมนี้มันหายไปไหน นะครับ ให้เราสร้าง layer ใหม่ขึ้นมา เราก็เห็น layer ตรงนี้ที่เราเทสีเข้าไปใช่ไหม แล้วก็ปิดตามมันซะ ปึ้ง นี่ ทีนี้เราก็มาสร้าง selection รอบนี้ สร้างยังไงครับ Pen tool เหมือนเดิมครับ ดัดไปดัดมาเช่นเคยครับ คลิกไปที่ส่วนโค้งตอนแรกครับ ปึ้ง คลิกค้าง นะครับ alternate ค้าง คลิก ปึ้ง ตัดไป คลิกค้าง alternate ค้าง ปึ้ง ตัดไป แล้วก็คลิกตามโค้งนะครับ ค่อยๆคลิกนะครับ คลิกค้าง alternate ค้าง ปึ้ง ตัดไป คลิกค้าง alternate ค้าง ปึ้ง ตัดไป สุดท้ายจบเรื่องนี้ แล้วก็คลิกค้าง แล้วก็ดัดมานะครับ แต่ตรงนี้ตอนสุดท้ายนะครับ ไม่ต้อง alternate นะครับ ดัดให้เดี๋ยวพอเป็นส่วนทรงสวยๆพอ ตัดไป สุดท้ายแล้วนะฮะ เราก็เช่นเคยครับ คลิกขวา make selection หรือกดตรงนี้ก็ได้ make แล้วก็ selection นี้ก็ได้ แล้วก็กดโอเค ป๊าบ เห็นไหมฮะ หลังจากนั้นเราก็ติ๊กเป็นสีขาวดีครับ ไม่เห็นยากเลย นี่ฮะ เลือกสีขาว เทมาเลยฮะ แล้วก็เทมัน เท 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 เทมัน อ๋อ เราต้องเลือก layer ใหม่ก่อนนะ เทมัน เลือก layer ใหม่ก่อน selection แล้วนะครับ แล้วก็เทมัน ปึ้ง เทปุ๊บเป็นสีขาวแล้วใช่ไหมฮะ หลังจากนั้นเราเปิดตามันฮะ นั่นฮะ เห็นไหมฮะ มาแล้วครับ ถ้าเกิดเราเอา layer นี้ขึ้นมาอยู่ข้างบน มันก็ทับ แต่เราเอา layer สีขาวข้างบน สีขาวก็จะมาทับ ก็เป็นช่องว่างแล้ว เห็นไหมครับ เขาเรียกว่า วิธีทำแก้วน้ำกลุ่มเพื่อนมอยส์นะครับ <laughs> ทีนี้เนี่ยเราก็สามารถนำภาพนี้ไปใช้ได้แล้วนะครับว่า มันก็ เฮฮาดีนะครับ ผมใส่เทคนิดนึง ก็เป็น ขอคัดค้าน การปลด เดวิดมอยส์ ออกจากตำแหน่งนะครับ ก็เกาะกระแสหน่อยนะฮะกับ กุนซือนะฮะ โทรศัพท์เข้าครับขออภัยแป๊บนึง นะฮะนะครับ ก็หลังจากนี้เนี่ยเราก็ นี่ฮะเสร็จแล้ว นะฮะ เทคนิคนี่ครับ ไม่มีอะไรครับ จบครับ easy ครับ ง่ายๆ สบายๆ นะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้นะครับ หวังว่า คงจะมีประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ โทษทีครับที่ทำให้เสียเวลาพอดี ทำมาสดๆเลย นะครับ <laughs> นะครับ ก็วันนี้ก็สวัสดีครับ เพียงเท่านี้ครับ หวังว่าทุกคนจะนำความรู้นี้ไปใช้ได้นะครับ ขอบคุณนะครับ